เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการทำชั้นวางยกระดับกระถาง รวมถึงขนาดของวัสดุต่างๆที่ต้องใช้ในการทำด้วยนะครับ เริ่มด้วยข้องอ เก้าสิบ องศาขนาด สี่ หุน จำนวน สี่ ชิ้น ท่อ พี วี ซี ตัดแล้ว ขนาดความยาว ห้าจุดห้า เซนนะครับ ขนาด สี่ หุน จำนวน สี่ ชิ้น ท่อ สาม ทาง ขนาด สี่ หุน ทั้งหมด สี่ ชิ้น ผู้ตรวจการของเรามายุ่งอีกแล้วนะครับ ท่อ พี วี ซี ขนาด สี่ หุน ตัดแล้วความยาว สี่สิบสอง เซน จำนวน สอง ชิ้น ท่อ พี วี ซี ขนาด สี่ หุน ตัดแล้วขนาดความยาว หกสิบสอง เซน จำนวน สอง ชิ้น ผมมีภาพบอกขนาดสรุปให้ดูอีกทีนะครับ ตามภาพเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ ท่อ พี วี ซี ตัดแล้วขนาดความยาว ห้าจุดห้า เซน จำนวน สี่ ชิ้น โดยเราจะใช้ต่อเชื่อมกับข้องอ เก้าสิบ องศา และท่อต่อ สาม ทางทั้งหมด สี่ มุมนะครับ ข้อต่อ สาม ทางจะต่อกับท่อ พี วี ซี ขนาดยาว หกสิบสอง เซน สอง ด้าน ข้อต่องอ เก้าสิบ องศา จะต่อกับท่อ พี วี ซี ขนาดยาว สี่สิบสอง เซน จำนวน สอง ด้าน เมื่อต่อออกมาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดูจากในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะใช้ตะแกรงพลาสติก สอง แผ่นมาวางประกบกันพอดี ผมจะใช้เคเบิลไทยึดตามแนวที่ประกบระหว่างตรงกลางนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของชั้นวาง แล้วก็ทำการตัดสายเคเบิลที่เหลือออกมาให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะนำไปวางใช้ดูนะครับ ผมได้ทำชั้นวางยกระดับทั้งหมดสองอันด้วยกันนะครับ โดยชั้นวางยกระดับอันแรก ผมได้นำไปวางไว้ใต้ต้นไม้ แต่อันนี้ผมจะนำไปวางไว้ข้างบ้านที่ปูด้วยพื้นกระเบื้องนะครับ ก็จะทำการเคลียร์กระถางบอนสีและกระบะรองน้ำบอนสีออกไปไว้ข้างๆก่อน ก็เห็นความสกปรกตรงนี้ก็จะทำความสะอาดตรงบริเวณนี้ด้วยเลยนะครับ ยังไงก็รื้อแล้วก็ทำเสียเลย ข้อดีของชั้นวางยกระดับนะครับ ก็ จะสะดวกแก่การเคลื่อนย้าย เพราะว่าน้ำหนักเบา เปลี่ยนที่วางได้ตามที่เราต้องการนะครับ และหากนำไปวางใช้กับพื้นที่ที่มีความเรียบสม่ำเสมอ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องความเอียงนะครับ เวลาวางกระถางบนตะแกรงก็ดูเป็นระเบียบและดูสวยงามอีกด้วย อีกทั้งพื้นที่ที่อมความร้อนอย่างพื้นคอนกรีตพื้นกระเบื้องก็จะช่วยไม่ให้ก้นกระถางหรือถาดรองน้ำบอนสีของเราสัมผัสพื้นโดยตรงนะครับ หากหน้าร้อนแดดร้อนมากๆก็จะช่วยเรื่องความร้อนนะครับ ได้เป็นอย่างดี เพราะลมจะพัดไหลผ่านทางชั้นวางได้ช่วยให้พื้นที่นั้นไม่อับชื้น ซึ่งเป็นบ่อเกิดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆได้อีกด้วยนะครับ จากนั้นก็นำชั้นวางยกระดับของเราไปวางพร้อมกับอิฐมอญวางไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อรองรับน้ำหนักระหว่างตรงกลางกับแกง เนื่องจากผมไม่ได้ออกแบบมาตั้งแต่แรกว่าให้รองรับน้ำหนักตรงกลางนะครับ ก็เลยต้องใช้อิฐมอญช่วยนะครับ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า จากตำแหน่งที่วางก็จะสามารถขยับให้ชิดมุมซ้ายหรือมุมขวาก็ได้นะครับ โดยผมจะทำการขยับมาทางซ้ายเพื่อเว้นที่ว่างทางขวา ไว้วางกระบะอีกอันได้พอดีนะครับ จากนั้นก็นำกระบะ มาวางบนตะแกรง จะวางได้สองถาดใหญ่ และเหลือที่ว่างให้วางกระถางได้อีกเล็กน้อยนะครับ สุดท้ายนี้หากเรารักบอนสีก็ต้องดูแลด้วยการเติมน้ำในกระบะ ดูแล ดูระดับน้ำไม่ให้ขาดไม่ให้เกินไปนะครับ และเก็บใบเก่าทิ้งเพื่อไม่ให้เป็นพาหะของโรคต่างๆ และเพิ่มความสวยงามดูสะอาดตาแก่ผู้พบเห็น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ผมสิพบขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ